เฮ็ดแจ่วนะคะ แจ่วดีนะคะ แจ่วดีงัว แม่น้อยก็ได้ต้มอุ่นแล้วนะคะ ดีงัวมาจากเมืองไทยนะ นี่ ใส่ดีวัวลงไปค่ะ อันนี้แจ่วดีวัวนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ถ้าจะเฮ็ดใส่ถ้วย เดี๋ยวเวลากินแล้วพี่น้องจะบ่เห็นหั้นนะ ใส่น้ำปลาเฮาลงไป ขาดบ่ได้ค่ะ ผงนัวนะคะ ผงชูรสหน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ก็แล้วแต่เหมือนเดิมนะจ๊ะ พริกป่นจ้ะ นี่จะเติมเกลือลงไปนิดนึงเพื่อความเข้มข้นนะคะ ใบมะกรูดค่ะ นี่นะคะ แจ่วบี แจ่วบีก็คือขี้อ่อนนะคะ ขี้อ่อนของงัวเนาะ อันนี้มันเป็นดีนะคะ เป็นน้ำเขียวๆ อันนี้เป็นดีนะคะ แจ่วดีวัว น้ำพริกดีวัวก็ว่าก็ได้เนาะ เกลือนิดนึง จะจุแซ่บพอดีเลยนะคะ คนอีสานก็สิกินประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป ค่ะ สำหรับเนื้อนะคะ แม่น้อยได้หั่นแล้วนะคะ เนื้อที่เราสิจุหรือว่าลวกหั้นนะคะ ลวกแล้วก็ไปจุแจ่วดีนะคะ ดีงัวนะคะ ก็เนื้อหั่นไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ต้มน้ำให้เดือดๆ นะคะ ในน้ำแม่น้อยจะใส่เป็นรสดีลงไปหน่อยนึงนะคะ อยู่ที่ว่าน้ำของ อยู่ที่เนื้อของพี่น้องนะคะ เนื้อหน่อยเนื้อหลายนะคะ กะเอาเองนะคะ เนื้อแม่น้อยก็บ่หลายปานใด ใส่ลงไปค่ะ การจุก็สิบ่ลวกสุกปานใด แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ ของแม่น้อยก็จะลวกแบบ เอาพอสุกออกหวานก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ จุของแม่น้อยก็จะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะไปวางไว้ในถาดกินเลย รอให้มันเดือดนิดนึงก็ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำเราเดือดแล้วจ้ะ เราก็จะลวกหรือรวนเอาเท่าที่เราต้องการนะคะ ใครชอบสุกมากก็แล้วแต่ ใครชอบสุกน้อยก็แล้วแต่ เทคนิคการกินแต่ละคนความชอบแต่ไม่เหมือนกันเนาะ แม่น้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เนาะค่ะ แม่น้อยก็จะเอาแบบส่ำนี้พอค่ะ เพราะว่าถ้าสุก ถ้าต้มนานหลายมันก็จะเหนียว จะบ่แซ่บค่ะ เนื้อจุต้องออกแดงๆ จักหน่อยส่ำนี้ แล้วแต่คนชอบนะคะ เทใส่จานเลยจ้ะ เฮาก็สิใส่ข้าวคั่วตอนเฮาสิกินเนาะค่ะ แจ่วเฮาก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะ คนให้หอมนะคะ เฮาก็สิได้แจ่วบี แจ่วดีงัว แม่น้อยเว้าผิด แจ่วดีงัวขมๆ ออกหวานอำลอมนะคะ เพราะว่าดีงัวแท้ๆ นี่มันจะบ่ขมทั้งเบิด มันจะออกหวานไปลอยเวลาเฮากินลงไปนะคะ เนื้อเฮาก็ลวกไว้แล้วนะคะ สำหรับเนื้อก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนผักก็แล้วแต่ที่เราจะกินอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ เลือกเอานะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะถ่ายให้ดูชัดๆ อีกหนึ่งครั้ง มา เฮาลองมาเบิ่งว่ามันสิตาแซ่บบ่นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ ลวกเนื้อจุแจ่วดีงัว ผักเฮาก็สิมีประมาณนี้นะคะ ลองดูว่าน่ากินไหมเอ่ย ก็แล้วแต่นะคะ การประเพณีการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คันไผบ่กินดิบก็แล้วแต่เนาะจ้ะ แม่น้อยก็ได้เบิ่งตามประสาของแม่ไหย่น้อยนะคะ สำหรับคนที่กินดิบก็ว่ากันไป ส่วนคนที่จะกินสุกก็ลวกสุก ใครอยากกินแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีเหมือนเดิมละจ้ะ ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ